สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์ สวนเกษตรผสมผสานปลูกด้วยใจไร้สารพิษ ใกล้ชิดธรรมชาติครับ ในวันนี้นะครับ บ้านสวนคุณกรณ์พามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งครับ พืชชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น superfood นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารในอนาคตของคนบนโลกนี้เลยนะครับ พืชชนิดนี้ครับมีชื่อว่าผำนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันว่าพืชชนิดนี้เป็นอย่างไรแล้วก็มีประโยชน์และสรรพคุณอย่างไรกันบ้างนะครับ ผำ หรือที่เรียกอย่างอื่นได้อีกว่า ไข่แหน ไข่น้ำ ไข่ผำ เป็นพืชที่มีดอกที่มีขนาดเล็กที่สุด อาศัยลอยอยู่บนผิวน้ำ อาจลอยอยู่เป็นกลุ่มล้วนๆ หรือลอยปนกับพืชชนิดอื่นๆ เช่น แหน แหนแดงก็ได้ มีรูปร่างรีรี ค่อนข้างกลม มีขนาดยาวประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร แต่ละต้นมีสีเขียว ไม่มีราก ไม่มีใบ ต้นประกอบด้วยเซลล์ชนิดพาเรนคิมา เป็นส่วนใหญ่ มีช่องอากาศแทรกอยู่ระหว่างเซลล์ ทำให้เห็นเป็นฟองน้ำ และช่วยให้มีการลอยตัวอยู่ในน้ำได้ ไม่มีเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่นำน้ำและอาหาร มีช่องให้อากาศเข้าออกได้อยู่ทางบนของต้น ไข่แหนกระจายอยู่ในประเทศต่างๆในทวีปยุโรป ในทวีปแอฟริกากลาง ทางใต้ในเกาะมาดากัสการ์ และในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะบริเวณเขตศูนย์สูตรใต้ และตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังพบในประเทศบราซิล ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศออสเตรเลียอีกด้วย ประโยชน์ ด้านการศึกษา เนื่องจากไข่แหนเป็นต้นไม้ขนาดเล็ก มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว สามารถนำมาปลูกเลี้ยงไว้ในพื้นที่ที่มีขนาดเล็กได้ จึงเหมาะแก่การทำมาใช้เป็นอุปกรณ์ในการศึกษา เช่น การศึกษาอิทธิพลของสารที่ควบคุมการขยายพันธุ์ของพืช ด้านโภชนาการ ไข่แหนเป็นอาหารของสัตว์น้ำและสัตว์ปีกหลายชนิด นอกจากนี้คนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ยังได้นำไข่แหนมาประกอบเป็นอาหาร ไข่แหนมีสารต้านฤทธิ์สารอาหาร จึงต้องนำไข่แหนมาทำให้สุกก่อนรับประทานอาหาร นอกจากนี้ไข่แหนยังมีแคลเซียมและเบต้าแคโรทีนสูงมากอีกด้วย ผำหรือไข่แหนสามารถสะสมแคดเมียมได้ จึงมีประโยชน์ในการใช้ฟื้นฟูสภาพแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนแคดเมียม จากข้อมูลของกองโภชนาการกรมอนามัย แสดงคุณค่าทางโภชนาการของไข่ผำในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม ส่วนที่รับประทานได้ ดังนี้ น้ำ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กรัม พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ใยอาหาร ศูนย์จุดสาม กรัม โปรตีน ศูนย์จุดหก กรัม คาร์โบไฮเดรต หนึ่งจุดห้า กรัม แคลเซียม ห้าสิบเก้า มิลลิกรัม เหล็ก หกจุดหก มิลลิกรัม เถ้า ศูนย์จุดเจ็ด กรัม ฟอสฟอรัส ยี่สิบห้า มิลลิกรัม วิตามิน เอ ห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิกรัม วิตามิน บี หนึ่ง หรือไทอามีน ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิกรัม วิตามิน บี สอง ไรโบฟลาวิน ศูนย์จุดศูนย์เก้า มิลลิกรัม วิตามิน บี สาม ไนอาซิน ศูนย์จุดสี่ มิลลิกรัม วิตามิน ซี สิบเอ็ด มิลลิกรัม นอกจากนี้ยังพบว่าไข่ผำมีวิตามิน บี สิบสอง เบต้าแคโรทีน คลอโรฟิลล์จากการสังเคราะห์แสง มีกรดอะมิโนจำเป็นไม่ต่างจากไข่ไก่ มีกรดไขมันโอเมก้าสาม มีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดต่างๆค่อนข้างสูง โดยรวมแล้วไข่ผำเป็นพืชที่มีโภชนาการครบถ้วนสูงมากชนิดหนึ่งของโลก ด้วยเหตุนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายรัฐพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร ผลักดันไข่ผำเป็น superfood ของโลก ประโยชน์และสรรพคุณ มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย ดีต่อระบบย่อยอาหาร โปรตีนสูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้ง ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย และฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอ มีธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเลือด ช่วยในการไหลเวียนโลหิต ช่วยเสริมความแข็งแรงของกระดูกและฟัน เพราะมีทั้งแคลเซียมและสังกะสี ช่วยในการทำงานของระบบประสาท เพราะมีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงสายตา เพราะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้อีกทาง ไขมันต่ำ น้ำตาลน้อย เป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพืชพื้นบ้านที่ณปัจจุบันนี้เริ่มได้รับความนิยมและก็ส่งเสริมนะครับ ให้มีการนำมาใช้ประโยชน์แล้วก็แปรรูปเอาไปใช้ได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจครับ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจ สามารถร่วมสนับสนุนช่องของเราได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง วันนี้ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ